มะแว้งเครือ แก้ไอ วิธีใช้ผลแก่ 5-10 ผล โขลกพอแหลก คั้นเอาแต่น้ำ ผสมเกลือเล็กน้อยจิบบ่อยๆ หรือใช้ผลเคี้ยวกินทั้งเนื้อและน้ำ จนกว่าอาการจะหายหรือดีขึ้น
มะแว้งเครือ เป็นไม้เลื้อยหรือไม้พุ่ม มีหนามตามส่วนต่างๆ ใบรูปกลมรีขอบใบหยักเว้า
มะแว้งเครือนะ
2-5 หยัก ผิวใบอาจจะเรียบหรือมีหนามเล็กๆ ตามเส้นกลางใบ ออกดอกเป็นช่อ คล้ายดอกมะเขือ มีสีม่วง เกสรสีเหลือง ผลกลม ตอนดิบมีสีเขียว มีลายเล็กน้อย สุกเปลี่ยนเป็นสีแดงสด ส่วนที่ใช้เป็นยา ผลแก่สด ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยาคือผลสุก รสและสรรพคุณ yathaithai รสขมเป็นยากัดเสมหะ วิธีใช้ ใช้รักษาอาการไอและขับเสมหะ นำผลแก่สัก
ลักษณะลูก
5-10 ผล มาโขลกพอแหลก